เนื่องจากมีปัญหาการปลอมแปลงต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั้งในและนอกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงต่างๆของประเทศซึ่งมีหลายด้านด้วยกัน เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบโดยรวมกับทุกๆคน ดังนั้น งานวิจัยนี้จึงมุ่งพัฒนาระบบที่สามารถนำไปใช้ เพื่อช่วยในการกันหรือตรวจสอบการปลอมแปลง ตรวจสอบเส้นทางการขนส่ง ลำเลียง เคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ บัตรสำคัญ และเอกสารลับต่างๆ
สำหรับงานวิจัยวิจัยนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ สาม ส่วนคือ Solution หรือสารละลายที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเองนะคะ ส่วนที่สองก็คือ Nano Crystal Filter นะคะ ส่วนที่สามก็คือ Light Source ที่มีความยาวคลื่นแสงเหมาะสมกับสารละลายและ Nano Crystal Filter ทั้งสามส่วนนี้จะทำงานร่วมกันค่ะ ถึงจะมองเห็น ภาพที่ปรากฏ ขึ้นมาค่ะ โดยปกตินะคะ อันนี้เราจะยกตัวอย่างการใช้งานของ สิ่งประดิษฐ์ที่เราคิดขึ้นมานะคะ ในเรื่องของการใช้งานกับวัตถุล้ำค่า อย่างเช่น ภาพเขียนหรือภาพถ่ายล้ำค่า หรือวัตถุโบราณนะคะ หรือสิ่งของที่เป็นของมีค่ามากๆ เพื่อเราจะต้องทำเครื่องหมายเอาไว้ เพื่อให้บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมาจากพิพิธภัณฑ์ของเราหรือเป็นของเรา เมื่อหายไปแล้วหรือมีการทำปลอมแปลงเกิดขึ้นมาเนี่ย จะได้ mark ได้ว่าอันไหนเป็นของแท้ที่มาจากเราค่ะ นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นรูปโมนาลิซาสองรูปซ้ายและขวานี้นะคะ เมื่อเรามองด้วยตาเปล่านะคะ จะเห็นว่า เราไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างสองภาพได้ เพราะฉะนั้นมีภาพใดภาพหนึ่งเป็นของแท้เราก็จะดูไม่ออกนะคะ แม้กระทั่งเราส่องภายใต้แสง ยู วี ก็ตามนะคะ ภาพขวาและภาพซ้าย ก็ยังไม่มีความต่างกันนะคะ เรายกตัวอย่างกรณีนี้เราจะทำ marker ไว้ที่หน้าผากของโมนาลิซาถ้ามีแสง ส่องออกมาจากหน้าผากโมนาลิซาถือว่าภาพนั้นเป็นของแท้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้ nano filter ของเรามาช่วยในการดูครั้งนี้ด้วยค่ะ ขณะนี้เรากำลังจะใส่ฟิลเตอร์นะคะ ผ่านมองผ่านฟิลเตอร์ไปเห็นภาพโมนาลิซานะคะ จากนั้นเราก็ใช้แสง ยู วี เพื่อไปกระตุ้นสิ่งที่เราทำเครื่องหมายไว้บนหน้าผากของโมนาลิซานะคะ ถ้าภาพนี้เป็นภาพของแท้ เราจะเห็น จุดสีแดงโผล่ขึ้นมาทางหน้าผากของโมนาลิซาทันทีนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ขณะนี้เราจะใส่ฟิลเตอร์ แล้วก็มองภาพโมนาลิซาผ่านฟิลเตอร์นะคะ หลังจากนั้นก็ดูภาพโมนาลิซาภายใต้แสง ยู วี สังเกตที่หน้าผากของโมนาลิซาในภาพนี้นะคะ ท่านจะไม่เห็นจุดแดงๆหรือจุดใดๆปรากฏขึ้นมา แสดงว่าภาพนี้ไม่ใช่ของแท้ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็เป็นการประยุกต์ใช้ สิ่งประดิษฐ์ของเราอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องที่จะมาใช้กับแผนที่ทางยุทธศาสตร์ และด้านทางเอกสารลับค่ะ ตอนนี้เราได้ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ยุทธศาสตร์นี้สองจุดที่จะต้องโจมตีพร้อมกันแล้วทีนี้เราก็ทำหน้าที่หานะคะเมื่อเราสแกนแล้วมองด้วยตาเปล่านะคะจะเห็นว่าแต่ละจุดบนแผนที่นี้ไม่มีจุดใดที่มีความต่างกันนะคะจนกว่าจะใช้ nanocrystal filter เข้าไปช่วยนะคะ นี้เรามาเริ่มกันที่จุดเป้าหมายโจมตีนะคะว่าเป็นจุดไหนกันแน่เราเริ่มสแกนตรวจหาจากจุด P ค่ะ นะคะหลังจากที่มี ยู วี เข้าไปส่องที่จุด P แล้วเราใช้ nanocrystal filter เข้าไปดูนะคะว่าจุด P เป็นจุดที่กำหนดให้โดนเป็นจุดยุทธศาสตร์หรือไม่เราจะเห็นว่าไม่มี สารเรืองแสงที่เรามองเห็นผ่านจุดหรือผ่าน nanocrystal filter ออกมานะคะแสดงว่าจุดนี้ไม่ใช่จุด คำสั่งเป้าหมายโจมตีค่ะ ต่อจากนั้นเราลองเลื่อนมานะคะยกตัวอย่างไปที่จุด E นะคะ เราใช้ nanocrystal filter เข้าไปดูนะคะว่าจุด E เป็นจุดที่ เป็นคำสั่งให้เป็นเป้าหมายโจมตีหรือไม่ปรากฏว่านะคะท่านจะเห็นว่ามีจุดแสงสีแดงเรืองแสงผ่าน nano crystal nanocrystal filter ขึ้นมาแสดงว่าจุด E เป็นจุดเป้าหมายที่มีคำสั่งให้โจมตีค่ะ เช่นกันนะคะในคำสั่งนี้มีเป้าหมายสองจุดเราก็จะหาอย่างนี้ไปทุกจุดทุกจุดนะคะ นะคะสแกนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ค่ะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างที่ใช้สิ่งประดิษฐ์กับเอกสารลับนะคะ เอกสารลับหรือเอกสารด่วนมากหรือเอกสารที่จะต้องมีความสำคัญในการต้องปฏิบัติตามคำสั่งนะคะมักจะโดนปลอมลายเซ็นสม่ำเสมอนะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ก็สามารถนำไปใช้กำกับอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเอกสารที่มีลายเซ็นปรากฏมานะคะของผู้มีอำนาจลงนามเนี่ยให้ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ทันทีนะคะยกตัวอย่างสามจุดที่มองเห็นนะคะสามจุดที่เราทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะสามจุดนี้เนี่ยจะมีลายเซ็นผู้มีอำนาจลงนามอยู่นะคะเมื่อเราใช้แสง ยู วี ส่องสแกนไปทั้งแผ่นนะคะโดยไม่ผ่าน nanocrystal filter แล้วเนี่ยท่านจะไม่เห็นสิ่งใดที่แปลกปลอม ผิดปกติไปจากเอกสารธรรมดานะคะแต่เมื่อท่านใช้ nanocrystal filter ไปยังจุดที่หนึ่ง นะคะ นะคะ เมื่อมองผ่าน nanocrystal filter นะคะภายใต้แสง ยู วี ท่านจะเห็น ลายเซ็น ที่หนึ่งออกมานะคะปรากฏเป็นแสงสีส้มแดง นะคะเช่นกันเมื่อมาดูในตำแหน่งที่สอง ท่านก็จะเห็นลายเซ็น ของคนมีอำนาจลงนาม ลายเซ็นที่สองปรากฏขึ้นมานะคะ สุดท้ายนะคะ จะต้องมีครบสามคนเช่นกันอำนาจลงนามผู้มีอำนาจลงนามคนที่สาม ท่านจะเห็นผ่าน nanocrystal filter ขึ้นมา เพื่อเป็นการยืนยันว่าเอกสารนี้ให้ปฏิบัติทันทีเมื่อได้รับ ค่ะ